ในนามของผู้รับการฝึกอบรมต้องขอกล่าวขอบคุณท่าน ที่ได้ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิด การฝึกอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพ การปฏิบัติงานของกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน จังหวัดสมุทรสาครประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันนี้ สถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้าน นับเป็นสถาบันหลักที่ได้พัฒนาประเทศ ให้มีความเจริญรุ่งเรืองมาอย่างยาวนาน กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนัน และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เป็นบุคลากรที่มีความสำคัญใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนมากที่สุด ภารกิจหน้าที่มีอยู่อย่างมากมาย ทั้งในด้านการปกครองท้องที่ การรักษาความสงบเรียบร้อย การอำนวยความเป็นธรรม การทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานระหว่างราชการส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับประชาชน ตลอดจนเป็นผู้นำนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลไปสู่การปฏิบัติให้บังเกิดผล
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางที่ทำการปกครองจังหวัดโดยท่านปลัดจังหวัดนะครับที่ได้จัดโครงการนี้ขึ้น จริงๆก็คงไม่เรียกว่าเป็นการพัฒนาศักยภาพ นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่า กำนันแพทย์ผู้ช่วยสารวัตรนั้นมีศักยภาพศักยภาพอยู่แล้ว นะครับแต่เพียงแต่ว่าการมาประชุมการมาอบรมครั้งนี้การนำเอาข้อมูลข่าวสารนำเอาเรื่ององค์ความรู้เรื่องวิทยาการเรื่องแนวทางการทำงานเรื่องระเบียบกฎหมายมา ให้กับท่านเพื่อจะได้ใช้เป็นแนวทางในการทำงานนะครับในฐานะที่เป็นผู้ประสาน ตัวเชื่อมระหว่าง ส่วนราชการกับพี่น้องประชาชนในตำบลหมู่บ้านนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่จะต้อง นำเอานโยบายของรัฐบาลของทุกกระทรวงทบวงกรมไปช่วยขับเคลื่อนในพื้นที่ ตำบลหมู่บ้าน นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คิดว่า ท่านคงจะได้ ข้อมูลได้ความรู้ได้แนวทางปฏิบัติเพิ่มขึ้นเพราะว่าโลกทุกวันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาดังนั้นการที่เราจะต้องปรับ นะครับโดยการรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆแนวทางใหม่ๆเข้ามาเพื่อจะช่วยในการทำงานให้เกิดประสิทธิภาพยิ่งขึ้น นะครับ
ก็ขอ แสดงความยินดีกับ พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งสักครู่มีผู้ใหญ่บ้าน ชื่นชมยินดี ท่านผู้ว่าการจังหวัดผมขอเรียนตรงว่า ตั้งแต่ท่านย้ายมาหกเดือนนี่นะครับ ท่านก็พยายาม ทำตัวเข้า ถึงประชาชนคือท่านไป รับฟังสารทุกข์สุขดิบของ กำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดจนประชาชนว่าจะให้ท่านช่วยเหลือด้านไหนบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะฮะ ทุกที่นะครับ ท่านต้อง เชิญผมไปด้วย